ครับอาการ ขึ้นหน้าเหลืองเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราใช้แอปธนาคารไม่ได้นะครับ เราจะมาดูวิธีแก้กันนะครับ ปิดเครื่องนะครับให้ดับสนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกันนะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ ตัวเครื่องก็จะเข้าหน้าดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นหน้านี้นะครับ เกิดว่ากดเพิ่มเสียงนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ จะเป็นการเข้าหน้าดาวน์โหลดเพื่อ flash ROM นะครับ ถ้าเกิดกดลดเสียงนะครับ ก็จะเป็นการ cancel นะครับ ก็จะเป็น restart นะครับ ก็จะเข้าหน้าเดิมนะครับ เข้าหน้าเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ากดเพิ่มเสียงยาวๆเนี่ยครับ ก็เป็นการ unlock นะครับ bootloader นะครับ ตัวที่ของเราที่เจอปัญหาเนี่ย ที่เราเข้าแอปธนาคารไม่ได้เนี่ยครับ คือลูกค้าไป unlock bootloader มานะครับ เราก็จะทำการล็อก bootloader กลับเข้าไปนะครับโดยการกดเพิ่มเสียงค้างนั่นเองนะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องจะลบข้อมูลทั้งหมดในเครื่องนะครับ ให้เราแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการ นะครับล็อก bootloader กลับไปแล้วนะครับ ก็จะทำการกดนะครับลดเสียง เพื่อที่จะ restart เครื่องนะครับ ให้กลับเข้ามาหน้าปกตินั่นเองนะครับ ก็เป็น วิธีงานแก้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ